ดีจ้าเพื่อนๆมื่อน,นี้แม่พามาผัดกะเพราไก่นะจ้าผัดกะเพราไก่กับมีไก่นะจ๊ะน่นองไก่เนาะดีจ้าน่นองไก่แม่สับแล้วนะจ้าแล้วกับมีทัวฝผักยาวจ่าหัน่นหั่นชิ้นน่อย,อยเอๆเนาะปล่อยๆเนาะแล้วก็มีกะเพราใบกะเพราจ้าใบกะเพรา้วก็มีพริกก่อนอื่นก็ต้องผัดพริกก่อนนะจ้า พี่หอมใส่หอมไปเลยนะตัดพริกก่อนจ้าให้หอมก่อนตำพริกใส่กระเทียมนะจ้าตัดกระเพราก็ต้องตำพริกใส่กระเทียมแล้วก็เคี่ยวให้หอมหอมนะจ้าเคี่ยวพริกก็เคี่ยวกระเทียมไปตัดเห็ดไฟอ่อนนะจ๊นะเนาะไปเห็ดไฟแห้งก็ไม่เป็นใหม้เนาะจ้า แต่เวลาหน่อยนึงแล้ววางไว้ขึ้นนิดนึงก้อนเกิไนไปะเราบอนั่นนะจ๊นะบ่ค่อยไอ้เลี้ยวบันไดนี่อันนี้พอดีจ้ะไฟ้ทำนีพอดีมีไว้แต่ไฟ้ทำนีพอดี จ้าหอมแล้วนยจ้ากระเทียมกับพริกหอมแล้วหอมแล้วเก,กลไก่ลงใจเลยไกไ่แมนอยู่ในถุงนะจ้าสับให่ถุงไว้หลงใจเลยจ้านนไกกัะเลยผัดผัดไกด่ดีล้วนไก่นะจ้า โวนไส้โยนไส้างไาส้ดีๆก็แต่ไมนสุกๆจกไม่ได้ะหมือนตัน้มๆก็ให้ทุกโทษจะให้ตั้มๆนะจ๊ะ ดึงตาหลั um. ่งใจก่อนนจางใปตำหนีก่ใจเื่องได้แล้วนะจ๊ะเื่องที่ลดใสนิดนึงแลต่อน้ำตาลน้ำตาลตายใจนะจ๊ะ ก็น้ำตาน้ำตาน้ำมันหอยอืออันนี้ไก่เห่นกิโลนะจ๊ะไม่เห็ดไก่เห่นกิโล้น่องไก่จับเป็นชิ้นนะมคะอันนี้ชิลโล่ขาครกเครื่องแล้วจ้าผัดแตงกลยอือ อเอาไว้น้อยนึงน,นะจ๊ะเนาะเอาไว้เห็นมันใกล้สุดแนน่้อยนะจ้าคนไป้นมาให้ไกล้สุดนะจ๊ะเนาะใกล้สุดๆเลยด้วจ้าใกล้ใกล้สุดสเราเขาก็เอาตัวไต้เา,าะ สุกดีๆสักก้อนน่าจะไก่ไก่นี่บ่าคือหมูน่าจะกับสุกยากเน,นี่ยน้องมั่นใจว่ามันสุกก้อนน่าจาอันนี้กับสุกแล้วน่าจะเนาะนี่คิดว่ามันสุกแล้วเนาะผัดมาโดนแล้วเอาะถั่วใส่น่าจะถั่วที่หั่นไว้เนาะจ้ะนั่งซอยๆเลยะเทลงเลยเทดถั่วลงเลยผัดไปซะ เนันตักหลาดขเข้าเนาะ